สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีธนูนะ มาดูว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ใกล้จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว ชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้างคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นพลังงานเป็นยังไง Ace of Cups เกิดขึ้น คุณกำลังเดินทางเข้าสู่ชีวิตใหม่ Six of Swords คุณกำลังอยู่ในหนทางระหว่างการสร้างงาน สร้างเงิน คุณต้องใจเย็นๆนะ Knight of Pentacles เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ในชีวิตของตัวคุณเองในตอนนี้ คุณทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยอารมณ์ของตัวเอง วางไว้ ทิ้งมันไว้ เดินหน้าสู่ความชีวิตใหม่ กำลังเดินหน้าสู่ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่ง การเงิน การต่อยอด คุณกำลังอยู่ในหนทางของความสำเร็จที่กำลังเดินไปอย่างช้าๆ คุณจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆ นานามากมาย แต่คุณก็มีบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องไปให้ได้ มีใจที่จะสู้ มีใจที่จะรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังที่จะนำทางฉันไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย นำทางฉันไปสู่ความสำเร็จในชีวิตอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าเดินตามความฝันอารมณ์ความรู้สึกของคุณ อะไรที่มันร้อนแรง อะไรที่มันร้อนรุ่ม วางไว้ก่อน ใจเย็นๆ ต้องบอกเลยว่าใจเย็นๆ สิ่งที่คุณกำลังเจอคือแน่นอน มันกำลังเริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ทิ้งอะไรเก่าๆเดิมๆวางวางมันวางมันลง อะไรที่เป็นอุปสรรคมันก็ยังคงอยู่กับเรา หรืออนาคตมันอาจจะมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาหาเราอีกก็ได้ แต่คุณอยู่ในหนทางของความสำเร็จการเดินไปอย่างช้าๆ การก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย มั่งคั่งที่ไม่ได้มั่งคั่งแบบมาซะทีเดียวเลย แต่มั่งคั่งด้วยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ความเหนื่อย ความล้า ความสามารถทุกอย่างเลยทำให้คุณได้เติบโต ให้คุณก้าวไปสู่ความมั่งคั่งแบบยั่งยืนจริงๆ กาลเวลาพิสูจน์ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง ผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น คุณสร้างเงิน สร้างเม็ดเงิน คุณเดินต่อยอดสู่ความสำเร็จ คุณกำลังไปอย่างภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเอง จงมั่นใจไว้ชาวราศีธนู คุณกำลังฝ่าอุปสรรคไปสู่ความมั่งคั่งของคุณ The Emperor คุณกำลังก้าวอุปสรรคไปสู่อาชีพการงานความสำเร็จของคุณ Two of Wands คุณกำลังเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่มีคุณจะกลายกลายเป็นมั่งมีมั่งคั่ง มีหน้าที่การงาน มีการเงินที่ดีขึ้น มีการโยกย้ายไปสู่อนาคตใหม่เกิดขึ้น มีการได้ ขยับ อะไรบางอย่างในตัวเองมากขึ้น เช่นได้เติบโตมากขึ้น มีธุรกิจหน้าที่การงานที่ ที่ดีมากขึ้น อาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ที่เติบโตมากขึ้น มีเงินเข้ามามากขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support หรือว่าคอยผลักดันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน โยกย้าย การเดินทาง เดินทางไกลของชาวราศีธนู ก็เรียกได้ว่าอนาคตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ อนาคตใหม่ของการเดินทางการโยกย้ายคุณอาจจะได้วางแผนแล้วก็ plan มันถึงเวลาที่คุณจะได้วางแผนแล้วจริงๆกับเรื่องราวเรื่องราวบางอย่างที่กำลังที่คุณรู้สึกคิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดเรื่องของการเงินคุณจะต้องวางแผนใหม่ในปีหน้า การงานชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่สุขภาพก็ต้องวางแผนแล้วต้องจัดการตัวเอง เพราะว่าเราอายุเพิ่มมากขึ้นทุกปีมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นในช่วงจังหวะอายุวัย เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบ สี่สิบ ห้าสิบ เราก็ต้องมีอะไรที่ตระหนักมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น ทบทวนอะไร มากขึ้น แล้วก็ต้องใส่ใจสุขภาพหนักขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็มีอะไรที่มีเรามีความรับผิดชอบใน ในช่วงจังหวะชีวิตที่ที่ เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังเจอคืออนาคตที่ดีกว่า และอนาคตการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเห็นได้ชัดแหละนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังมองไปยังข้างหน้า และคุณกำลังได้รับข่าวดีด้วย เรียกได้ว่าบางท่านอาจจะมีการ plan วางแผนในเรื่องของการเดินทางอยู่นะคะ หรือว่าการเดินทางไกลโยกย้ายที่อยู่ หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศ ได้ท่องเที่ยวใช้ช่วงเวลาวันหยุดที่จะได้อยู่กับตัวเองนะคะ The Fool หรือบางท่านได้กำลังเจอคนไกลนะ คนไกลเดินทางมาหา แล้วก็ The Star ชีวิตคุณกำลังออกสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองในชีวิต อย่าหมดความหวัง ต้องมีความหวังในตัวเอง มีความสุขในตัวเอง มันรู้สึกถึงบางอย่างของ ความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง นี่ไงคะแปดถ้วยใบแรกเลยที่คุณออกตามหา คุณออกตามหาแสงสว่างในชีวิต คุณออกตามหาสิ่งใหม่ๆในชีวิต คุณกำลังได้เจอสิ่งใหม่ๆ คุณกำลังได้ก้าวไปสู่อิสรภาพ แห่งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางอารมณ์ความรู้สึกในทุกๆด้านเลย อิสระ อิสระแบบ freedom life มากๆเลย ชีวิตที่อิสระ อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากเติบโต อยากเดินทางไปไหนก็ได้ทำ ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์โชติช่วงมากๆเลยนะคะ ชื่อเสียงเงินทอง หรือว่าการได้ขยับตำแหน่งบางอย่างของคุณทำให้คุณได้เติบโตไปได้ไกล เรียกได้ว่าอาจจะไกลถึงต่างประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นการ ต่อยอดในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน ถ้าทำในสิ่งที่เป็นความฝันมุ่งหวัง โอ้โห นี่คือ The Sun เลยนะคะ เหมือนกับว่าชีวิตใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้น ว้าว Queen of Pentacles แล้วก็ Temperance ชาวราศีธนู อดทนไว้ Four of Cups ความอดทนของคุณจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือราชินีเหรียญ เหรียญแห่ง ราชินีเหรียญแห่งการจับเหรียญความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้มั่งคั่งธรรมดานะคะ อยากได้อะไรก็ได้ ซื้ออะไรให้กับตัวเองก็ได้ ยิ่งโสดยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย มีความอุดมสมบูรณ์ความสุข แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกมันเป็นมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณออกตามหา สิ่งที่คุณกำลังทำมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง สมมุติคุณกำลังที่จะได้ออกเดินทาง ทำบล็อกทำอะไรบางอย่างค่ะทำให้คุณได้มีชื่อเสียงนะคะ สะสมประสบการณ์จนมีชื่อเสียงในด้านของการการทำบล็อกก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงในการทำอาหาร สมมติว่าทำอาหารเปิดร้านเล็กๆทำเบเกอรี่ เค้กทำเบเกอรี่แบบนี้นะคะ ก็ทำให้มีชื่อเสียงคืออร่อยอร่อยอร่อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าอะไรที่เป็นตัวตนที่เป็นความคิดสร้างสรรค์หรือว่าสิ่งที่เป็นความฝันของคุณเป้าหมายของคุณที่คุณรอ ความสามารถแล้วก็ความสามารถในตัวตนของคุณทั้งพรสวรรค์พรแสวงเลย และสิ่งที่คุณตามหากำลังทำให้คุณประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปสู่อาชีพการงานนั้นๆและการเงินจะไปไหนเสีย คุณจะได้ร่ำรวย ความมั่งคั่งร่ำรวยกับชื่อเสียงเงินทองที่จะได้รับกับของชิ้นใหญ่ที่คุณต้องการบ้านรถหรืออะไรบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Temperance คุณกำลังโยกย้ายชีวิตใหม่จากเก่าๆเดิมๆนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเนาะแล้วก็ Temperance เกิดขึ้น โยกย้ายเก่าๆเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ ก็คืออะไรที่ไม่เคยได้รับเลยก็จะได้รับ เพราะคุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง อะไรที่เคยสูญเสียไปคุณกำลังได้ที่คุณกำลังที่จะได้ฟื้นฟูสิ่งนั้นกลับมา เงินเข้ามามากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง ระดับชีวิตเป็นชีวิตใหม่มากขึ้น ทำให้คุณมีสิ่งใหม่ๆมากขึ้น อยากที่จะเอาเงินไปต่อยอดสู่สิ่งใหม่ก็ได้ทำ อยากที่จะมี บ้านใหม่ มีรถใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สวยงามมากๆที่คุณจะได้รับ แต่ Queen of Pentacles เธอและเขาคนนี้อดทน อดทนมากๆ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองจริง แต่ว่าได้เงินมาก็มีจ่ายออกไป เพราะฉะนั้นต้องจัดการรายรับรายจ่ายของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องราวบางเรื่องเกิดขึ้นได้อนาคต อย่าลืมว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงในอนาคตในปีหน้า มันมีบางอย่างที่เราจะต้องวางแผนสำรองในชีวิต ที่เราจะต้องออกตามหาอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเราเอง สมมติคุณมีงานหลักอยู่แล้วก็ต้องมีงานเสริมจ็อบเสริม หรือว่าปีหน้ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเกิดขึ้น เพราะ อนาคต มันก็จะมีอะไรบางสิ่งอย่างเข้ามาให้คุณรับมือ และแน่นอนค่ะ ในการลงทุนการต่อยอดในเรื่องของการเงินสำคัญมากๆสำหรับคุณ เพราะว่าถ้าวันนี้คุณคิดที่จะ ไปสู่ชีวิตใหม่ให้ได้ The Sun หนทางของชีวิตใหม่ก็เปิดให้คุณได้ท้าทายแล้วจริงๆ Temperance แล้วก็ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเติบโตมากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีความสุข สุขใจสบายกายมากขึ้น หรือว่าได้เปลี่ยนแปลง energy บางอย่างของตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณฝัน ทำในสิ่งที่คุณ ที่คุณรู้สึกว่าตามหามานานแสนนานนะคะ เรียกได้ว่ากำลังที่จะได้รับโชคดีกับชีวิตใหม่มากๆเลย The Sun ขึ้นขนาดนี้ คือมันเป็นพลังที่พิเศษมาก ทุกอย่างเปิดให้คุณแล้วทั้ง ทั้ง เอ่อ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นชีวิตใหม่สดใสทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็มีสิ่งที่อยู่ๆก็มีงานเข้ามา อยู่ๆก็มีจ็อบเข้ามา อยู่ๆก็ได้เงินเข้ามา อยู่ๆก็มีความสุข สุขภาพดี รื่นเริง อารมณ์ดี มีความสุข ทุกอย่างเปิดให้คุณแล้ว ชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณนี่แหละค่ะ ว่าจะเริ่มต้นและจะลงมือทำอย่างไร เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเลย ขอคำตอบชาวราศีธนูค่ะ Look for a sign Let's go ค่ะ มองหาบางสิ่งที่คุณต้องการ เดินหน้าต่อลุย say yes นี่คือคำตอบสิ่งที่จะได้รับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ say yes ค่ะ คุณต้อง say yes กับตัวเอง ชาวราศีธนูสวยงามมากๆ คุณจะประสบความสำเร็จ มีชีวิตใหม่ มีหนทางใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ไปในทิศทางที่เจริญรุ่งเรือง มีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ